ดีครับ มาคนเดียว
ในส่วนหนึ่งก็จะนำไปเย็บที่บ้าน
อ๋อ
นะครับ เราจะมีกำลังผลิต มาแนะนำมาบอกเรื่องคุณภาพว่า
อย่าแก่อย่าแก่แก่ไม่ได้ หมอแต่จำไม่ได้หรอกว่าใครผิดนะ
ภายหลังนี่นะอันนี้16นี่นะความสุขก็16กิโลกรัมไง หนักมากหนักมากไหวเหรอไหวเหรอ ไหวเหรอร้อน เวลาที่เหยียบคันเร่งร้อน
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลย ไปเลยค่ะ เหยียบเลยเหมือนเดิมค่ะ นั่นแหละค่ะนั่นแหละนั่นแหละพอ
ต้องมากกว่านี้
มอบให้นายกกินเลย
หนึ่ง เดี๋ยวให้ท่านพูดก่อนนะ
เราจะต้องระวังนะครับไม่ให้ไปติด หรือว่าระวังการแพร่ระบาด ฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มา ของการ ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมี social distance นะครับล้างมือสวมหน้ากาก นะครับแล้วก็ทานอาหารทานของร้อนทานของสุก ฉะนั้นเนี่ยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ก็ได้ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับในการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความปลอดภัยในการที่จะมีเจลล้างมือ หรือว่าสวมหน้ากากหรือมี social distancing ฉะนั้นก็เลยเป็นที่มานะครับเป็นที่มาของคนโคราชโดยภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับแล้วก็องค์กร สาธารณกุศลแล้วก็พี่น้องประชาชน